คือเป็นคนที่รู้จักคำว่าเหงาเนี่ย
ค่ะ
ได้เป็นสมบัติของตัวเองเลยครับ
อ๋อจริงเหรอคะพี่เบิร์ต
จริงจริงสะสะสมไว้เลยครับ
แต่ เหรอคะ
อย่างพี่เบิร์ดยังมีเหงาอีกเหรอ
เออน่าสิ
มีพี่ชอตแล้วเอาที่ไหนไปไม่เหงาล่ะ
เออ
เออพี่ชอตพี่ชอตคิดดู
ก็เห็นก็เวลาพี่เบิร์ดไปไหนก็จะเห็นมีผู้คนแบบแวดล้อมมากมาย
แล้วเวลาบนไม่ไปอ่ะพี่ชอต
อยู่บ้านอยู่
อยู่บ้านอ่าใช่ไหม
เอออยู่คนเดียวมีเหงา
มีพี่ครับพี่ชอตหรือหรือหรือบางทีเราว่างๆไม่มีอะไรทำเราก็เหงาได้นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออบางทีมันความเหงาด้วยบางทีนะพี่ชอตน้องอ้อยมันเขาไม่ได้เป็นคนทำร้ายเรานะ ความเหงาบางทีถ้ามองในแง่บวกแมน positive พี่ เป็นความเป็นช่วงความรู้สึกที่ทำให้เราได้รู้สึกคุยกับตัวเอง
อืม
ได้สำรวจตัวเอง
ค่ะ
ได้รู้สึกความเงียบเหมือนดำน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราไม่ต้องดำวันที่เราเหงาเราจะมองเห็นอะไรรอบๆตัวเราได้มากกว่า
อืม
วันที่เราไม่เหงานะพี่
อืม
เช่นของที่หยิบจับได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันหรือว่ากระจกหรือว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราก่อนจะนอนเนี่ยบางที อันนี้อันนี้เป็นเป็นตัวพ่อไงครับ
ค่ะค่ะ
คือถ้าเกิดเราเหงาเนี่ยเราจะเห็นหมอนได้อย่างชัดเจนว่าหมอนเราลายอะไร เราจะมองที่ห้องเราได้รู้ว่าอะไรตรงไหนมันอยู่ตรงไหนครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เหงาเราก็แบบ
อืม
นะมันก็จะไปเรื่อยๆพี่ชอตพี่ชอตพี่พี่ชอต
แต่เขาเขาบอกว่างี้เขาบอกว่าอยู่
ไปเนาะไปไปหมู่บ้านหนองปลือมาหรือเปล่า
ทำไมจ๊ะตาปรือมาเลย <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวรู้ว่าเมื่อคืนนอนชั่วโมงเดียว
ตาปลือมา
คือเขาบอกว่างี้ค่ะเขาบอกว่าอยู่คนเดียวแล้วเหงาเนี่ยไม่เป็นไร
โหชั่วโมงทำได้ขนาดนี้ ใช่ถ้าอยู่กับ
อยู่สองคนแล้วเหงาเนี่ย
อันนี้งานเข้า
แย่กว่า
ค่ะนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นแบบเหงามาอย่างเรื่อยๆค่ะเหงามาเรื่อยๆก็ไม่เท่าไหร่แต่เหมือนตะกี้ที่พี่ชอตบอกค่ะ
Emergency เหงา
คือเป็นพวกมือใหม่หัดเหงาคือแต่ก่อนก็ไม่ได้เหงานะแต่บังเอิญว่าตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ก็เคยอยู่มีใครๆอยู่ข้างๆมาตลอด แล้วอยู่มาวันหนึ่งปิ้งเขาหายไป
ใช่ อันนั้นอะ
ใช่ครับใช่
อันนี้เพิ่งเริ่มหัดเหงานี่อันนี้
ยังเจ็บหนักเลยนะคะ
ลำบากนิดนึง
ใช่
อ่ะตอนนี้ภาพทาง Green Channel มาแล้วค่ะสวัสดีทักทายทาง Green Channel นะคะพี่เบิร์ดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีด้วยคนค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังเหงานะครับ
นะคะ
มาแล้วครับ
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะใครก็ตามที่อยู่ในโลกของคนเหงานะคะจะเป็นโลกในมุมไหนก็ตามทีศูนย์สอง
ครับ
หกหกห้า แปดสามเจ็ดเจ็ดถึงแปดหนึ่งวันนี้ Club Friday สองชั่วโมงพร้อมกับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตด้วย
ค่ะข้อความแรกที่ส่งมาเหงาแต่รักพี่เบิร์ดยังไงเนี่ย
ขอบคุณครับ
ยังไงยังไงยังไง
ทำไมต้องต้องแต่ด้วย
<laughs> ยังไง เอาจอดับเลย
เดี๋ยวนะคะมี
เห็นไหม
แม่เจ้า
มีอันนี้นี่นี่ค่ะดีใจจังได้ยินเสียงพี่เบิร์ดนะคะที่ปารีสหนาวมาก
แรง ครับ โอ้อันนี้เหงาอินเตอร์นะ
อ๋อ ใช่ค่ะ <laughs> เหงา import เข้ามานะคะเมื่อกี้มีมี
สวัสดีครับ Bonjour ça va
มีอันมีอันนึงบอกว่าพี่เบิร์ดเหนื่อยไหมคะเดี๋ยวนะคะเพิ่งกลับมาจากซ้อมร้องเพลง
ใช่ครับ เป็นงานของในหลวงครับผม
อืม ค่ะนะคะดูทุกคนจะแบบติดตามทุกสิ่งทุกอย่างว่าพี่เบิร์ดจะไปเหงาอยู่ตรงไหนนะคะจะรู้หมดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม
มีสุขสันต์วันเกิดค่ะเอาแปดธันวาคมวันเกิดพี่เบิร์ด
ใช่ครับ ครับ coming soon ครับ
นะคะแล้วก็วันปีใหม่ล่วงหน้าขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป
Thank you so much so much very much indeed
อื มค่ะ พี่เบิร์ดเวลาพี่เบิร์ดเหงาพี่เบิร์ดทำไงอ่ะ
ก็เหงาครับ
อ่ะเหงาก็ช่างมันนะเหงาก็เหงา
เหงาก็ ขุดคุยไปเลยพี่งะพี่แบบว่าจมดิ่งลงไปเลย
อืม
จะได้รู้ถึงก้นบึ้งว่าตกลงเราเหงาเพราะอันนี้ เพราะคนคนนี้เพราะเหตุเหตุนี้จริงหรือ
อุ๊ยมีคนทำให้พี่เบิร์ดเหงาด้วยเหรอคะคือสาเหตุ
อืม
มีครับมี
เป็นบุคคลคนนั้นเลยอย่างเงี้ยนะ
มีครับมีครับ
หรอ
ใช่ก็ เอ๊ะ เป็นจริงเหรอเป็นจริงอย่างที่เราคิดหรือเปล่า เอ๊ะเราเหงาอย่างนี้จริงหรือเปล่าพอรู้ว่าเป็นความจริงปั๊บโอ้โหดีใจเออใช่แล้วล่ะใช่ละจากนั้นมันจะเหงาต่อหรือว่าจะแก้ความเหงานั้นก็อีกเรื่องละพี่
อืม อืม
พี่ล่ะพี่เหงามาพี่มีสิทธิ์ไหม
มันก็คนนะ
ก็ถูกนะ
เออ <laughs> ถึงถึงแม้ว่าบางทีอย่างนี้ค่ะจะมีคนอยู่เยอะแยะเลยบางทีคนเราก็เหงาได้นะเบิร์ดเหงาไม่ได้จำเป็นนะคะว่าต้องอยู่คนเดียวเท่าที่จะเหงาเท่านั้นบางทีคนเยอะแต่แบบ
อืมก็ถูกนะ เป็นเพื่อนเรานะพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดเคยเหงาจนกระทั่งพี่เบิร์ดจำวอลเปเปอร์ได้หมดเลยอะ
เออ
อืม
นั่งนับเหรอ
พี่เบิร์ด ตัวตัวพ่อเลยอะพี่เบิร์ดอะคือพี่เบิร์ดเคยเหงาแล้วนอนนั่งมองเฉยๆนิ่งๆเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ดูลายดอกไม้ของวอลเปเปอร์ครับ
อืม
มันเริ่มต้นจากจุดตรงไหนอะ แล้วพี่ก็ไปดูว่าเขาจะไปต่อลายกันตรงไหนคือคือพี่เนี่ยเหงาด้วยลิงด้วยไงครับ
โอ้โฮ ค่ะ
มันก็เลยแบบว่ามีอะไรทำไปพร้อมๆกับเหงาอะพี่เออ
ค่ะ เพิ่ง เพิ่งจะเห็นอัลบั้มชุดนี้แหละค่ะ ที่มันมีเพลงที่บอกถึงความเหงา ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
ครับ
ทุกคนเชื่อ เชื่อจากภาพที่มองเข้ามาจะมองว่าพี่เบิร์ดเป็นคนที่ไม่น่าจะเหงาถึงขนาดที่จะถึงขนาดนั่งนับวอลเปเปอร์ได้อะ
ลิงยังหลับได้นะพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดก็เหงาได้เหมือนกัน
นะคะพอดีวันนี้มันมีอีเมลอยู่หลายฉบับค่ะพี่เบิร์ด
ใช่
แล้วก็เจ้าของอีเมลฉบับนี้
ครับ ครับ
อยากให้เขามาคุยเอง เพราะเขาเปรียบเทียบความเหงาของเขาได้น่ารักมากนะคะ ลองคุยสายนี้ดู ฮัลโหล น้องนัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะทักทายพี่เบิร์ดหน่อยสิ
อ่ะสวัสดีครับพี่เบิร์ด
สวัสดีครับนันครับ
ครับ
อ่านอีเมลแล้วอยากให้นันเป็นคนมาเล่าเอง พี่อ้อยชอบอีเมลของนันเหมือนกัน
ครับ
เขาเปรียบเทียบเรื่องความเหงาของตัวเองเหมือนทอมกับเจอรี่
อ่าฮะอ่ะอันนี้
อ่า
อืม
ได้อ่านเหมือนกัน
ครับ
อ่ะ
อ่ะเล่าเล่า
นันเล่า
ก็ผมอาจจะเล่าไม่ไม่ดีเท่ากับเขียน <laughs> เพราะจริงๆคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
แต่รักหมดใจนะ
ครับ
<laughs> พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจจ้ะ
ก็
ค่ะ
ก็คือเหมือนความความรักของผมคือคล้ายๆกับอ่าผมเป็นทอมอะครับ
ค่ะ
คือวิ่งไล่ตามเจอรี่อยู่ตลอดเวลาแต่เจอรี่ก็คือ
ตกลงเป็นทอมเหรอจ๊ะ
เอ่อ ไม่ใช่หมายถึงหญิงรักหญิงค่ะพี่คือทอมมันคือแมว
อ๋อ ทอมที่เป็นการ์ตูนทอมแอนเจอ
อ่า
อ่า
รี่ครับ
ครับผมครับผม
ค่ะ
เออเปิดดูทีไรมันมันวิ่งไล่เจอรี่ตลอด
อ่า
ครับแล้ว
เวลา
ใช่
ก็คือคล้ายๆกับการ์ตูนโดราเอมอนคือไม่มีตอนจบอะครับ
อ่
อืม
ก็คือไม่ว่าตอนไหนมันก็ยังจะวิ่งไล่เจอรี่อยู่ตลอดเวลาแล้วเจอรี่ก็คือยังไงแน่ๆอยู่แล้วก็คือไม่ชอบทอมอยู่แล้ว
า อืม
อืม ก็จะต้องหนีให้ได้อยู่ดี
<laughs> ครับ ครับอะไรประมาณนี้
นั่นนั่นหมายความว่านันวิ่งไล่ตามหาความรักตลอดเวลา
ก็
หรือว่าอยู่กับความเหงาตลอดเวลา
เอ่อ ก็ทั้งสองอย่างมั้งครับแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วครับ
เอาสักอย่างสินัน
<laughs> เพราะว่านานพอสมควรแล้วครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้ว แล้วอะไรมันเกิดขึ้นล่ะคะตอนนี้
ครับ ก็เอ่อจริงๆต้องเอ่อย้อนไปไกลหน่อยตอนผมอยู่มหนึ่งก็ประมาณเอ่อสิบสิบปีมั้งครับ
ค่ะ
ก็ตอนนั้นผมผมเริ่มอยากมีแฟนเป็นครั้งแรกก็ตามภาษา
โอ้ยังไม่เกิด
พี่เบิร์ดยังไม่เกิด
วัยรุ่น
<laughs> ค่ะ
อ้าว
ครับ
ค่ะอยากมีแฟนตอนมหนึ่ง
อย่าง
ครับแต่
อืม
แฟนตอนมหนึ่ง
ก็รอต้องรอมาถึงจนปีหนึ่งนะครับหก
อืม
ค่ะ
ปี <laughs> ก็เหงามานานพอสมควรแล้วก็พอพอได้มาเจอเจอรี่
ค่ะ
<laughs> ของตัวเองก็ได้คบกันประมาณสามปีแต่ก็ก็คือเหมือนกับเข้ากันไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยครับก็
อืม
เจลลี่วิ่งหนีอีก
เลยเลิกกัน ครับ ครับแต่ทีนี้เอ่อถ้าถ้าถ้าพี่เบิร์ดจำได้ก็คือมันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือจะมีสุนัขโผล่มาบ้างบางตอนนะครับ
อืมอืม
อืม
ในทอมแอนเจอรี่ก็คือ
ค่ะ
ครับ
ทอมมักจะไปยั่วโมโหอะไรสักอย่างเจ้าสุนัข
ใช่ครับ
เออ
ตัวนี้แล้วก็จะทำให้มัน
โอกาวาอะไรอย่างเงี้ยนะ
วิ่งไล่ครับ
ค่ะ
ก็คือ
ครับ
เอ่อผมก็เป็นคนประเภทที่แบบเพื่อนก็จะบอกว่าหล่อร้อยเมตรเลย
โอ
หมายถึงว่าถ้าระยะร้อย้เมตรนี่โอเค
<laughs> เพราะฉะนั้น ครับแต่ถ้าเข้ามาใกล้ๆอาจจะตกใจหนีไปได้
โถน้อง
ค่ะ
ทีนี้ก็คงคล้ายๆกับไปยั่วโมโหในระยะร้อยเมตรเจ้าหมานี่ก็เลยเริ่มวิ่งไล่ก็คือในชีวิตจริงถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือก็ก็พอจะมีคนมาชอบบ้างครับแต่ว่า
อ่า อืม
ก็น่าแปลกตรงที่เราก็ดัน
ไม่ชอบเขา
มักจะไม่ชอบคนคนนั้นที่มาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมชีวิตดูโกลาหลอลหม่าน
อืม
ก็เลยดูเหมือนวิ่งวนไปมา
เนอะ
เห็นบอกว่ามี มีตอนหนึ่งไปหาหมอเหรอคะ หมอดู แล้วหมอดูเขาทักว่าอะไรนะคะ
ครับ เอ่อก็คือถ้าอยู่อยู่เฉยๆครับจะมีคนมาชอบจะมีเสน่ห์แต่ถ้าเกิดแบบ
<laughs>
ขยับเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องคือหมดหมด
เราเหมาะสำหรับเป็นภาพนิ่งว่างั้น
ครับ
อืมอืมอืม
อ่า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 
อืมนะคะ
อืม
อะไรประมาณนั้นครับ
แล้วตอนนี้นันตัด ตัดสินใจว่ายังไงคะ จะหล่อเป็นภาพนิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือว่าจะลอง ลอง ลองโดดจากโลกของความเหงาดูสักครั้ง ไปเป็นเจอ
อืม
ไปเป็นทอมอีกรอบหนึ่งตามเจอรี่
ก็เหมือนกับว่าโดดมาหลายรอบแล้วก็เลยอยากอยู่นิ่งๆมาก
พี่เบิร์ดว่าเปลี่ยนเรื่องก็ได้อะเราไม่ต้องเป็นทอมกับเจอรี่นะ
อืม ค่ะ
แล้วเปลี่ยนเป็นเออเป็นเป็นอะไรก็ได้อะที่มันที่มันทำให้เราได้เจอทำให้เราได้อยู่ด้วย
อ๋อครับ
แล้ววิ่งไล่แล้วประสบความสำเร็จบ้างใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
เออ
ใช
ก็
นะคะ
่
ก็บางทีจังหวะก็สำคัญเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เท่าที่ฟังฟังหลายๆคนโทรเข้ามา
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นเหงาแบบซึมเศร้าใช่ไหมคะ
อืมก็ขึ้นขึ้นลงลงครับแต่ว่าอย่างที่เขียนไว้ในอีเมลก็คือเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วหลังจากผมเรียนจบก็ได้ไปบวชนะครับ
โอ
แล้วก็ได้นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรมันก็ดีขึ้นคือเรามีอะไรที่ยึดมากกว่า
้ อือฮึ
อืม
การที่นั่งชะเง้อ
ถูกจ้ะ
คอยอะไรบางอย่างครับ
ถูกจ้ะถูกจ้ะ
ค่ะ นะคะ พี่เบิร์ดคะ อย่างนี้เรา เรายังไงดีคะ ในฐานะเป็นคนเหงาตัวพ่อแล้วค่ะ ไม่เป็นไร
แนะนำแนะนำน้องนันหน่อย
ก็คงต้องแจกแจงตัวเองต้องเขียนตัวเองเขียนตัวตัวเองของเรานะครับขึ้นกระดานดำของตัว
ค่ะ
ครับ
เองว่าตกลงจริงๆแล้วเนี่ยเราทั้งหมดของชีวิตที่เรามองมาตั้งแต่ที่เราจำความได้เนี่ยเรามองจุดตรงนี้เราโฟกัสตรงนี้ที่เดียวจริงเหรอ
อืม
อย่างอื่นมากมายเพื่อนฝูงพี่น้องหรือแม้แต่หรือแม้แต่ใบหญ้าหรือแม้แต่ออกมานอกบ้านแล้วเนี่ยอะไรมันก็พี่เบิร์ดว่าเขาก็ทำให้เราหายเหงาได้เรา
ครับ ครับ
เราน่าจะให้เกียรติให้เกียรติหรือว่าให้น้ำหนักกับสิ่งที่เรามองเห็น ให้แชร์แชร์เกลี่ยๆ
อืม ครับ
อืม
อืม
มากกว่า ถ้าเราโฟกัสไปที่ที่เดียวอะพี่เบิร์ตว่าไม่มีใครได้หรอกจ้ะ
ค่ะ
อืม
ครับ
สมมติเรามีสมมติเราเราเราเรียนวิชาสักสิบสิบวิชาเนี้ยถ้าหนูดูแค่วิชาเดียวตอนนั้นโอ้หมาก็เหงาด้วยนะแถวบ้าน
จริงค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดเราโฟกัสไปหนึ่งวิชาชอบวิชานี้วิชาเดียวรอวิชานี้วิชาเดียวแล้ววิชาอื่นหนูตกหมดเลย
ค่ะ
หนูก็จะไม่นั่นก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ในการเรียนใช่ไหมครับพี่ว่า
อืม
คือทุกคนก็มีอวัยวะเท่ากันหมดสมองเท่ากันหมด
ค่ะ
พี่ว่าการมองเท่านั้นเองวิธีคิดนั่นคิดใหม่นะครับนั่นคิดใหม่นั่นอย่าจมอยู่กับตรงนี้นั่นลงต้องให้ให้เกียรติกับตัวเองกับให้เกียรติกับคนที่เราเจอหรือว่าหรือว่าอะไรก็ได้ที่มัน
อืม
move จ้ะ
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตแล้วมันสายตาเราพบว่าเขา
ครับ
move อยู่อะเราเราต้อง move ตามนั้นด้วย
อืมค่ะ
พี่ว่าเปลี่ยนโฟกัสก็น่าจะดีจ้ะ
เพราะว่าแบบบางที ก็เราพอจะมีที่พึ่งขึ้นมาบ้างครับ แต่พอเวลาผ่านไปสักระยะ
ค่ะ
คือพอมองไปรอบๆมันก็เริ่มรู้สึกว่า เออมันก็ต้องมีช่วงที่เริ่มอ่อนแอครับซึ่งช่วงนั้นมันจะเหวี่ยงมาก
อืม
อืม <coughs> อย่าไปตามใจตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
อย่าไปตามใจตัวเองถ้าเหมือนพี่เบิร์ตพูดเนี่ยพี่เบิร์ตจะไม่เหมือนคนอื่นนะนั่นพี่เบิร์ตจะเป็นพวกโหดเลวดีครับคือคือพี่เบิร์ตจะจัดการกับความเหงาด้วยความเด็ดขาดด้วยความพี่เบิร์ตจะมีอยู่สองขั้วคือหนึ่งเด็ดขาดกับอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
soft
อืม
soft พี่เบิร์ตจะไม่มีตรงกลางกับความเหงาเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดเราให้เวลาเขาเยอะเราให้น้ำหนักเขาเยอะ
ครับ
เราจะขาดทุนหลายๆเรื่องเลย
ครับ อ๋อครับ
อืม
ใช่ไหมจ๊ะคือถ้าจัดการให้มันได้เร็วที่สุดเข้าใจมันให้ได้เร็วที่สุดเราก็ทำให้มันเร็วที่สุดเด็ดขาดคือพี่เบิร์ตไม่ไม่ อย่าไปอ้อยอิงกับกับความเหงาเด็ดขาด
อืม
ครับ
คบเขาเป็นเพื่อนได้เหงาเอามันอย่างที่พี่เบิร์ตเป็นเนี่ย
ค่ะ
เหงาแล้วเท่ก็มีน้องเหงาแล้วแบบว่าก็ไม่มีใครเหงาแล้วเอาใจใส่ตัวเองดูกระจกให้เห็นตัวให้ตัวให้เห็นตัวเราเองอย่าดูกระจกแล้วไปเห็นคนอื่นไง
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราแบบว่าเราไม่แคะขี้ตาเราแล้วมัวจะไปรักใครเขาแล้วแบบไม่มองหน้าตัวเองเลยสิวเขลอะหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องดูตัวเองก่อนแล้วมันถึงจะไปตรงถึงตรงเหงาได้มันถึง มันต้องอยู่ตรงให้ให้เห็นก่อนแล้วถึงจะไปจุดอีกคนที่ทำไมเขาไม่มองเราหรือทำไมเราไม่มีใครเนี่ยแค่แบบอย่างเงี้ยครับอย่างพี่เบิร์ดเนี่ยพี่เบิร์ดเหงาอยู่บ้านเพราะว่าพี่เบิร์ดไม่ออกไปไหนพี่เบิร์ดก็มีผีบ้านผีเรือนของพี่เบิร์ดไปเรื่อยๆเป็นกวางดาวเป็นอะไรไป คือพี่เบิร์ดให้น้ำหนักกับทั่วๆไปหมดเลยอะไรที่อยู่ข้างเป็นเพื่อนเราหมดเลยอ่ะนางเข้าใจปะ
ครับ ครับ
ต้องหาทุกอย่างให้เป็นเพื่อนเราให้หมด
ค่ะ
ยิ่งยิ่งพี่เบิร์ดว่า พี่เบิร์ดหลับดีกว่า นันนันต้องกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะนันต้องต้องเออนันต้องเออมีเสียงหัวเราะอะไรมาบ้างเพราะว่า
ครับ
เพราะว่า ใบไม้กระดิกอ่ะ เขาก็ move ให้เราดูแล้วนะจ๊ะ
อืม
คือมีคำอยู่คำหนึ่งก็เคยบอกว่าอย่าไปรอความสุขที่มันยิ่งใหญ่อะอะไร
ครับ
อืม
ก็ได้ที่ทำให้รู้ความสุขนิดๆหน่อยๆ
อืมครับ
เดินออกมาปั๊บแม้กระทั่งมองเท้าตัวเองรองเท้าที่เราใส่อยู่ทุกวันน่ะเรายังชมได้เลยว่าเฮ้ยวันนี้รองเท้าหล่อวันนี้รองเท้าเราสวยดิต้องเดินอย่างนี้จะได้ไม่เหยียบขี้หมาหรืออะไรเงี้ยมันมีอย่างอื่นที่เราคิดอีกมากมายเหลือเกินนั้นจ้ะ
ครับ ครับ
อย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะหรือถ้าหากว่านันรออะไรสักอย่างหรือรอใครบางคนอยู่นะพี่ว่าเอาจริงๆเดี๋ยวพอถึงเวลาที่มันเหมาะสมโอกาสที่เดี๋ยวมันมาเอง
คลิก มาเองพี่เบิร์ดยังรออยู่เลยเนี่ย
มันเหมือนบางอย่างไม่โหพี่เบิร์ดรอมานานมาก
ใช่พี่เบิร์ดยี่สิบห้าเต็มแล้วครับปีนี้พี่เบิร์ดรออยู่
คือ ไม่รู้สิ่งที่ผมคิดอยู่มันถูกหรือเปล่าคือเหมือนกับว่าตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวสำหรับ เอ่อการไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอย่างงี้เข้าสมาคมพี่เลยเย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้
้
ยนั่งก่อน
อย่างเงี้ยมันต้องจำกัดให้ได้ว่าขณะนี้เราทำอะไรอยู่ใน
วันนี้นันอายุเท่าไหร่นะคะ
เอ่อยี่สิบสี่ครับ
โ
โอ
โอ้โห้
ถ
ย
ย
แหมโต๊ดกับพี่เลย
แต่มันมีแวว <laughs> มีแวว
<laughs> นี่ยังมีเวลาอีกมากมายใน
เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดหวัง
โอ้โหยี่สิบ
อย่าเพิ่งหมดหวัง
ชีวิต
ยี่สิบสี่เองอ่ะ
เอ อ
ปรับปรุงปรับปรุงปรับปรุงตัวเองดีกว่าพี่เบิร์ตว่า
เพราะว่าผม ลักษณะนิสัยผมเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งก็คือถ้าดูตามหมอดูอะครับ คือไม่ได้เชื่อนะครับ แต่พอมาดูตัวเองก็คือถ้าเกิดคนไหนยิ่งเราชอบมากเท่าไหร่ผมจะยิ่งเครียดอะครับแล้วก็คือ
อ่ะอ่ะหมอบอกว่า
เหมือนกับว่าจะ ซีเรียสขึ้นมาทันทีแล้วก็ดูไม่ผ่อนคลายในขณะที่พอตรงข้ามอะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นคนทั่วๆไปก็คือผมจะรู้สึกสบายกลายเป็นคนขี้เล่น ซึ่งมันก็จะทำให้เขาชอบื
อ ม
ได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันก็ ทำให้ดูเป็นเหตุเป็นผล
พี่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะพี่ว่าน่าน่าจะดูตัวเองแล้วก็ลองคิดชมตัวเองบ้างสิ
อ๋อครับ
ชมตัวเองว่าตรงไหนของเราดีอะ
ครับ
ตรงไหนเราดีตรงไหนเรามีเสน่ห์แล้วก็ขุดคุ้ยตรงนั้นนะออกมาใช้งานบ้าง
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะต่อมบางต่อมเนี่ยหางเราไม่ได้ใช้มันก็หดไปเห็นปะถ้าเราไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองเราใช้อะไรเรามีต่อมอะไรที่เราจะโปรยปลายหรืออะไรให้ใครเขามีความสุขได้บ้างอย่างนี้พี่ว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาออกมาออกมา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะนันเป็นตัวของตัวเองแหละนะจริงๆ
อืม
ครับ
แล้วเนี่ยถ้าใครจะรักเราให้เขารักที่เราเป็นตัวของเราค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ใช่ดูพี่เบิร์ดกับพี่ชอตซิเห็นไหม
เออใช่ไหมเราก็อยู่กันมา <laughs>
พูดดีไปเนี่ย พูดดีกันไปเนี่ย
เออแล้วก็อยู่กันมาอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไว้ตั้งสมาคมเป็น
ทฤษฎี
อยู
ทฤษฎี
ทางการ
่คนเดียวทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ละดี
นะคะ
ไม่เป็นไรนันจ๋าพี่พวกพี่ยินดีรับเข้าสมาคมแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งหมดหวังนะ
เอานั่น ใช่ อย่าเพิ่งหมดหวัง
ไม่หรอกน้องนันอาจจะไปคิดแค่ว่าความสุขของคนทั้งโลกเนี่ยคือการมีคู่
ครับ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่แน่หรอกค่ะว่าไอ้การมีคู่
ครับ
ไม่จริงเนาะไม่จริงไม่จริง
ใช่ไหมคะ
ถูก
ยังไม่จริงใช่
จ้าจ้าจ้าเข้าใจจ้า
นันน้องนันคิดแล้วทิ้งเลยก็ได้ไม่ต้องฝันแล้วทิ้ง
เอ้ย
แค่คิดแล้วแบบขับขับรถไปแล้วชอบชอบคนนี้แล้วทิ้งเลยเออ
เออ
ก็ฟัง
ยังจะ
ก็ดีนะวิ
เก็บแต้มไปเรื่อยๆโอ้โหถนนสายหนึ่งได้เป็นร้อยเลยนะฮะ
บริษัทเราเนี่ยเต็มเลยนะคะพี่ชอตนะ
ถูกค่ะ
ใช่
คือทิ้งคนแบบมาเรี่ยราดเลยนะแต่เขาไม่รู้ตัวตั้งแต่ชอบแล้วนะ แต่ทิ้งเขาแล้ว
เอ
นะคะ
แต่พี่อ้อยหมดสิทธินะ
อะไรคะคุณพี่คะ
โอ้ยอย่าไปพูดเรื่องพี่อ้อยรำคาญนะเบื่อนะเบื่อ
ใช่ไหม เยิ
น่าเบื่อ
้ มคาราเมลมาก
เยี่ยมคาราเมลนะคะนันความสุข
ขอบคุณค่ะนัน
ของเรานะไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องมีคู่อย่างเดียวมีความสุขในทุกวันให้ได้
ครับ
จ้ะ
ก่อนนะคะ
ครับ
จ้านัน
นะ
ครับ ขอบคุณมาก
นันนันโหลดเพลงยัง
ค่ะ
อะไรครับอ๋อเดี๋ยวไปโหลดครับ
โหลดเพลงพี่ยัง โหลดเดี๋ยวนี้แล้วนะรู้สึกชีวิตจะมีค่าขึ้นทันที
อ่า โอเค
แต่ก็ฟังอยู่ทุกวันครับ
ได้เลย
โหลด
โอเคค่ะ
อ๋อ โอเคครับเข้าใจแล้วขอบคุณ
ขอบคุณค่ะนัน
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วครับ
ขอบคุณครับ
เข้าใจแล้วขอบ
เข้าใจ
สวัสดีค่ะ